ล้ออะไรทำไมมันสวยอย่างนี้ นี่แหละครับ ล้อจากประเทศญี่ปุ่นครับ แบรนด์ W Work Model ซี วี เอฟ เอ็ม ครับ ล้อชุดนี้เดี๋ยวเราจะเตรียมติดตั้งให้กับรถ Toyota Alphard Series สี่สิบ ครับ ต้องบอกก่อนว่าลูกค้าเห็นล้อชุดนี้กับทางเราครับ J S Racingwheels ครับ ลูกค้าบอกว่างั้นจองมัดจำไว้เลยนะครับ แล้วก็ถึงเวลาก็เข้ามาใส่ครับผม ซึ่งจะมาในสี brush นะครับ ขอบก็จะเป็นขอบปัดเงา polish นะครับ ก็เป็นแบบสไตล์ W Work เป็นล้อ สอง ชิ้น ตัวสเปคเนี่ยจะเป็น พี ซี ดี ห้าร้อยยี่สิบ ตรงรุ่นเลย ขอบ ยี่สิบ ล้อหน้ากว้าง แปด นิ้วครึ่ง Offset สามสิบห้า ล้อหลังกว้าง เก้า นิ้วครึ่ง Offset สามสิบห้า ครับ แน่นอนครับ ด้านหลังเนี่ยจะโชว์ความลึกของตัว Offset แล้วก็ก้านนี่จะมีconcave ความแอ่นขึ้นมา สวยแน่นอนนะครับ สไตล์ยากูซ่าอย่างแน่นอนนะครับ ลูกค้าเลือกเป็นยาง Toyota ซี ทู เอส Made in Japan เช่นเดียวกันครับ สองสี่ห้า สี่ห้า ยี่สิบ ทั้ง สี่ ล้อครับผม เดี๋ยวเราไปรอชมครับว่า Alphard สี่สิบ คันนี้กับล้อ W Work หล่อแค่ไหนครับ
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and